สวัสดีครับ สวัสดีชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ปัจจัยหลักของการปลูกทุเรียนนะครับ ก็คือน้ำนะครับผม น้ำสำคัญที่สุดนะครับ ทุเรียนชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ก็ควรยกโคกขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการระบายน้ำนะครับ ห้ามขาดความชื้นนะครับ แล้วก็ห้ามน้ำขังโคนต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสวนผมนะครับลดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ วันเว้นวันนะครับ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็ใส่อินทรีย์สลับกับเคมีนะครับ ไม่ควรใส่เคมีอย่างเดียวนะครับ มันจะทำให้ดินเสื่อมโทรมเสื่อมสภาพนะครับ สำหรับปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับ สำหรับทางใบนะครับ ทางใบก็คือถ้าลองเสริมนะครับ ก็เติมได้เลยนะครับ ทุเรียนปลูกใหม่เติมได้เลยนะครับผมนะเพราะว่า ทางร้านเพาะชำเขาก็ฉีดพ่นฮอร์โมนทางใบอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมก็ เราเอามาปลูกปุ๊บนะครับ พอยอดเดินนะครับ อพอยอดเดินปุ๊บเราก็ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ไม่ยากนะครับผมไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าเรามีความเข้าใจนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับ ผม นะครับ เรื่องของแมลงนะครับ ผมเรื่องของแมลงก็ควรต้องฉีดพ่นนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นประจำนะครับ ห้ามขาดนะครับ ถ้าไม่ฉีดพ่นนะครับ มันจะทำให้ทุเรียนนั้น เกิดความเสียหายนะครับ จากเพลี้ยหรือแมลงนะครับ จะทำให้ ทุเรียนนั้นชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับ ผมก็ควรต้องรักษาใบนะครับ ใบก็เปรียบเสมือนโรงครัวนะครับ ของต้นพืชต้นทุเรียนนะครับ ก็จะช่วยสังเคราะห์แสงปรุงอาหารรับอาหารนะครับ ปากใบพืชจะเปิดในช่วงเช้าๆนะครับ จะดึงอาหารจากราก นะครับ ขึ้นสู่ลำต้นนะครับ ก็ถ้าจะฉีดพ่นทางใบก็ควรฉีดพ่นในช่วงเช้าๆนะครับ เพราะว่าปากใบพืชจะเปิดรับอาหารในช่วงเช้าๆนะครับ ผมเวลาที่มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ พอแสงแดดร้อนๆนะครับ ผมเขาก็จะปิดปากใบนะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ เพื่อต่อสู้กับอากาศที่ร้อนจัดนะครับ ผมดินต้องมีความร่วนซุยนะครับ เพื่อจะได้ให้รากของทุเรียนนั้นเดินได้ง่ายขึ้นนะครับ หาอาหารง่ายขึ้นนะครับ ผมสำหรับเรื่องของดินนะครับ ก็ ใส่อินทรีย์วัตถุนะครับ ผมห้ามขาดเลยนะครับ อาจจะเป็น ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ มูลวัวมูลควายนะครับ เศษ ใบไม้ใบหญ้านะครับ ที่เราตัดนะครับ ก็เอาไปใส่ไว้ที่โคนต้นนะครับ เดี๋ยวก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับ หรือท่านใด ที่หามูลวัวมูลสัตว์ไม่ได้นะครับ ก็ อาจจะเป็นฮิวมิกนะครับฮิวมิกฟูวิกนะครับ ก็คืออินทรีย์วัตถุเช่นเดียวกันนะครับสำหรับฮิวมิกฟูวิกนะครับผมนะครับ ก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะครับ เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับทำให้ดินมีความร่วนซุยนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ดินกับน้ำสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ เนื่องจากติดภารกิจใน หลายๆอย่างนะครับ ผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปนะครับ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ผมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ส่วนสวนผมอยู่ภาคอีสานนะครับ อยู่โคราชนะครับผมช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนนะครับ สภาพอากาศร้อนจัดนะครับผมช่วงนี้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังจะเริ่มปลูกนะครับ ก็ให้เตรียมดินไว้นะครับ ยกโคกนะครับเพื่อเป็นการระบายน้ำนะครับ สัก หนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะครับ ค่อยลงปลูกนะครับ พอให้ดินมันเซ็ตตัวอยู่ตัวนะครับ ถ้าเรายกโคกปุ๊บแล้วปลูกเลยนะครับ เมื่อเรารดน้ำนะครับ ดินมันจะยุบตัวนะครับ ผมก็ ปล่อยไว้ให้ ให้ดินมันอยู่ตัว หรือรอฝนตก นะครับ ถ้าไม่รอฝนตกก็รดน้ำนะครับ ให้ดินมันอยู่ตัวก่อนค่อยลงปลูกต้นนะครับ ต้นพันธุ์นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็จะ ไม่ ทำให้ รากนั้นลอยจนเกินไปนะครับทำให้แดดเผารากนะครับ ปลูกไม่ต้องลึกนะครับ ปลูกไม่ลึกนะครับ ปลูกให้ถุงดินเก่าเสมอกับหน้าดินที่เราพูนไว้นะครับ ผมก็ไม่ควรปลูกลึกจนเกินไปนะครับ ผมก็หาเศษ ใบไม้ใบหญ้ามาคลุมๆสักนิดนึงนะครับ ผมเพื่อ ป้องกันแสงแดดนะครับ จะมาเผารากนะครับสำหรับทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ ผมนะครับ ก็รอยอดเดินนะครับ ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ ก็รดน้ำทุกวันนะครับ ช่วงปลูกครั้งแรกเลยรดน้ำทุกวันนะครับ ผมนะครับ รดน้ำทุกวันจนกว่ารากเดินแล้วก็ค่อยนำปุ๋ยมาใส่นะครับ ผมก็อาจจะใส่เป็น อินทรีย์เคมีไปก่อนนะครับ สูตรอ่อนๆนะครับ ก็คือหกสามสามนะครับหกสามสามเอ่อไปก่อนนะครับ ผมสำหรับทุเรียนปลูกใหม่เลยนะครับ ผมนะครับ ส่วนทางใบเรื่องของแมลงฉีดพ่นได้เลยนะครับ ผมไม่มีปัญหานะครับสำหรับทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็ เดินระบบน้ำเดินอะไรให้พร้อมนะครับ เรื่องของน้ำสำคัญนะครับ แล้วก็ดินนะครับ ก็ไม่ควรรองก้นหลุม ไม่ควรรองอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผม ผมปลูกก็ไม่ได้ลองอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมนะครับ ก็ปลูกไปเลยนะครับ ควรทำที่บังแสงไหมนะครับ ผมนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของหน้าร้อนนะครับ ผมแนะนำให้ไปปลูกเดือนเอ่อ มิถุนากรกฎานะครับ ผมเพราะว่าความร้อนในอากาศจะลดลงนะครับ จะเป็นช่วงของหน้าฝนนะครับ มิถุนากรกฎานะครับ ผมเดือนนี้เมษายนไม่ควรปลูกนะครับ เพราะว่ามีอากาศที่ร้อนจัดนะครับ ถ้าปลูกก็ควรทำเอ่อแสลมนะครับบังร่มให้กับเขาทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ผมเพราะว่าแดดในช่วงบ่ายๆมันจะร้อนจัดเลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ เมษา พฤษภานะครับ ผม แนะนำให้ไปปลูกกรกฎามิถุนายนนะครับ มิถุนากรกฎานะครับ จะ ไม่ต้องทำที่บังแดดทำร่มให้เขานะครับ ปลูกไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลูกไม่ลึกนะครับ ปลูกตื้นๆนะครับ ผมนะครับ ยกโคกขึ้นมาเพื่อเป็นการระบายน้ำนะครับ ป้องกันอาการ รากเน่าโคนเน่านะครับ ผมประมาณนี้ครับผมนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ผมไม่ยากนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ผมนะครับ ก็จะมาแนะนำแนวทางดีๆ อย่างนี้นะครับ ผมนะครับให้สังเกตดูดินนะครับ ดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผม การรดน้ำนะครับ มันจะลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะครับ ก็ให้สังเกตดูนะครับ ดินนะครับ ห้ามขาดความชื้นนะครับ แล้วก็ห้ามแฉะนะครับ ผมห้ามแฉะจนเกินไปนะครับ ห้ามขาดความชื้นนะครับ ผมทุเรียนขาดความชื้นไม่ได้นะครับ ผมแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ผมนะครับ ยกโคกขึ้นมาเพื่อเป็นการระบายน้ำนะครับ แล้วทุเรียนของท่านก็จะปลอดภัยนะครับ ผมต่อการ เเข้าทำลายของเชื้อรานะครับรากเน่าโคนเน่านะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ผมนะครับสำหรับ ทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็อายุสองปีนะครับ พันหมอนทองนะครับ การแต่งกิ่งก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ควรแต่งออกเยอะนะครับ เพราะว่าใบก็เปรียบเสมือนโรงครัวอย่างที่บอกไปนะครับ ใบเราเก็บไว้ให้เขาปรุงแสงสังเคราะห์แสงปรุงอาหารนะครับ ผมนะครับ ก็แต่งให้ โล่งๆด้านในนะครับ ไม่ควรปล่อยไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้แสงแดดส่องเข้าถึงลำต้นนะครับ ผมให้แต่งบ่อยๆนะครับ ไม่ควรแต่งออกเยอะทีเดียวนะครับ มันจะทำให้ ทุเรียนนั้นชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับ ผมประมาณนี้ครับผมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับผมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ